นอนไม่หลับ
คืนแรกของการนอนเตียงสองชั้น ก็คือยังไงคะ
จะเอาชักสายมาทำไมเนี่ย
นอนข้างบนคนเดียวนอนไม่หลับค่ะ สรุปแล้วคือนอนไม่หลับ
ให้ตากล้องนอน
หืม
ให้ตากล้องนอนด้วย
นอนไม่หลับค่ะ จะลงตามลงไปนอนชั้นล่างกับแม่ ซื้อมาแต่ไม่นอน แม่ก็เลยต้องขึ้นมานอนด้วยชั้นบนนะคะ อายไหมคะ
ไม่อายค่ะ
อายไหมคะ
อายค่ะ
พอตอนยังไม่ซื้อก็บอกว่า อยากได้อยากได้นอนได้ หนูนอนได้ แต่ตอนนี้นอนไม่หลับ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า นอนมองแอร์ นอนมองแอร์ แอร์อยู่ข้างๆ
แอร์มันเพื่อน
ทำไมถึงนอนไม่หลับคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ทำไมถึงนอนไม่หลับ มาแล้วค่ะ ป้าป๋าก็พา ลุกขึ้นดูลูกทั้งคืน
ไม่จะหลับจะนอน ลงมานอนแล้ว
ลุกขึ้นดูลูกทั้งคืน น่ะ อ้วนดาก็เรียกอีก อ้วนดาเรียกอยู่ข้างล่าง สรุปยังไง
สรุปให้แม่นอนด้วยเหมือนเดิม
ฮะ
ให้แม่นอนด้วยเหมือนเดิม
<laughs> โอเค แล้วเราก็
นี่ไง
อัดคลิปให้นะคะคืนแรก
ชี้กับปาก
เหตุการณ์เป็นยังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ดู ตามไปนอน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>